สุขสบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน สบายดียามเช้าๆ พบพ้อกับพอลล่ารากินีพี่น้อง กะสวยกะยังคนสั่งกะหลาย มื้อนี้ยังอยู่บ้านเจสีอยู่พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้ไลฟ์สดจนเที่ยงคืนเลยบ่ได้เมือ บรรยากาศยามเช้าๆ นางว่าสิไปแกล้งพวกผียังบ่ตื่นจ้ะ บรรยากาศดีดี ฝนตกเบิดคืนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ เมื่อคืนนี่นะ ตกโพดตกโพ ป๊าด พี่น้องเอ้ย เสียงไก่ขันยามมื้อเช้าเนี่ย บรรยากาศดีขนาดนี้ อันนี้คือบรรยากาศรอบบ้านเจสีนะจ๊ะ พวกกะเทยเฒ่ายังไม่ได้ตื่น นี่ ตื่นมาก็สวยแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่น้อง ไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าจ้า ไม่จำเป็นต้องแต่งหน้า ไม่จำเป็นต้องอะไรนะจ๊ะ ตื่นมาก็สวยแบบนี้เลยจ้า นี่ค่ะ หน้าเป๊ะจ้า ปากเป๊ะจ้า จมูกเป๊ะ ปากยังแดงอยู่เลยจ้า ฝั่งนี้ยังหน้าสวยอยู่ค่ะ นาฬิกาปลุกแต่ตี 5 ยังไม่ตื่น นี่ ฝั่งนี้ก็ยังหน้าสวยหน้าเป๊ะจ้า ตื่นมาก็หน้าเป๊ะเลยจ้า อ่ะ ตื่นมาก็สวยแบบนี้เลยจ้า ฮะ ทำไมหน้าสวยจัง โอ้โห
บ่สบายสบตาฉัน
บ่แม่นหน้าสวยค่ะ สวยแล้วจ้า
สวยสวย
อ่ะ ทำไมเธอ อ่ะ ตื่นมาเธอก็สวยเลยเหรอ
ฉันไม่ได้อาบน้ำเมื่อคืนนี้
ไม่ต้องโพดโพหลาย หมู่ยังอาบ
เอ้า ฉัน
บ่เน่าเบิดละบ่
ฉันอยากนอน ฉันก็นอนโลดแหละ
อ้าว โพดโพหลาย เออ สุดสับปะรุ ผ้าห่มก็รู้ละ <laughs> หน้านางสวยจริง <laughs> ป๊าด ตื่นมาก็หน้าเป๊ะจ้ะ สมชื่อฉายาอำมาลากากีจ้ะ ตื่นมาไม่ต้องแต่งหน้า หน้าก็สวยแล้วจ้ะ
อำมาลากากี บ้านราชินีแห่งบ้านผีปอบ
ไปกินหยังมาคือปากแดงเมื่อคืนนี้ เบิดไก่จักโต
เมื่อคืนฝนตกนางออกไปหากินอัน
จะว่านางลอย
กบใส่เขียดมันคาบปากนาง
บ่
เออ
ปากก็ยังแดงอยู่ นาฬิกาปลุกตั้งแต่ตี 5 โพดโพสู นาฬิกาสามเครื่อง บ่ ตั้งหยังกระดอกกระเดี้ยแท้
ของไผแน่
อีตืดกะตืด อีติงต่องกะติงต่อง
ของฉัน
อีสั่นกะสั่น โอ้ย โพดโพ ตั้งแต่บ่พากันตื่น เมื่อยบ่
มันบรรยากาศมันนอนได้ที่เด้อเธอ
ฮู้บ่ว่าตี 5 นะกำลังนอนม่วนได้
เออ นางเปิดแอร์ให้
ได้นาฬิกาเพิ่นว่าติงต่อง ติงต่อง ติงต่อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย บุญวาสนานอนห้องแอร์ จะบ่ได้นอนมาเป็น <laughs> ปีเป็นเดือน
บรรยากาศหีแตกเลย เมาเหล้านะติ นอนค่ะ ตื่นขึ้นมาแล้ว
เมาเหล้าขาวบ่
เหล้าขาว
น้ำรองคอบ่ ไลฟ์สดเมื่อคืนนี้
ร้องเพลงไปแอบมาเป๊กเหล้า มึงอย่าบอก จะบ่ฮู้ คือบ่แม่น คือบ่แม่น อันเว้ามานี่มันไผ กูถามดู
เฒ่าห้องตายแล้วเว้าแล้วบ่ได้มา บ่ได้เว้ารับความจริง
สาบาน
เออ สาบานบ่คะ สาบานบ่คะ
บ่ได้กิน
บ่ได้กิน สาบานบ่คะ
สาบานค่ะ กูบ่ได้กินเหล้า
บ่ได้กินเหล้า
แต่ว่ากิน
หยัง โอ้ยสิ
บ่ได้กินเหล้าแต่กินโออิชิ เอ้ย เมื่อคืนบ่ได้กินต้มไก่ ซีบีโออิชอกโออิชิ โอ้ย หน้าเป๊ะจ้า พี่น้อง ตื่นมาก็หน้าเป๊ะ ว้า
เราเห็นปากหลาย
สวยจริงอะไรจริง
นางกินเหล้าอันขาวใส่กระโคก นี่นางกากีนี่ แล้วก็มาตัวหมู่กินแบบนี้ ใช้ห้อยขวดเหล้าขาวอยู่จ้ะ
เฮ้ย บอก FC ด้วยว่า ตื่นมาฉันก็หน้าเป๊ะแบบนี้มาเลยจ้ะ <laughs> ให้มา ฉันไม่ต้องเติมเติมเติมแต่ง
มึงส่องกระจกก่อน ก็มึงสิว่านะ ก็นั่นแหละ กูจะว่าให้มึงส่องกระจกก่อน จะว่าสิว่า งาม งาม
งามดีเลย เจ้าของบ้านยังบ่ตื่นอยู่บ่ แอร์ก็มาเย็นฉ่ำแท้
ตาเพิ่งสว่างบ่คะ ฉันสวย ฉันก็สวยมาแต่หึงแล้ว
คันบ่สวยมันสิมีผัวนะ เคยมีผัวนำเขาอยู่บ่ อายุ 40 กว่าเคยมีผัวนำเขาบ่ อำมาลาเป็นผัวร้อยเลยได้
โอ้ย แต่อำมาลาน่ะบ่สิมาเทียบกับฉันนั่นเรื่องผัวน่ะ
บ่
เออ
เธอน่ะผัวแล่นผ่าน กินเป็นพันเขาน่ะ
นางยังหัวโปกอยู่ ฉันกินเท่าไรคนแล้ว
บ่
เออ จ้าเนี่ย
ฉายาผัวหลวงเป็นร้อย ผัวน้อยเป็นพันจ้า เจ๊เจี๊ยบเถยเฒ่าจ้า สมัยก่อนนางกะแรง นางกะสวย
ตัดเลยกะปลูกไปหาเห็ดนี่ชุ
สุดแต่
ไปหาเห็ดสิได้ สีไปตั้งแต่เฮวไปฮอดห้วยแดงยังบ่ได้
มันเริ่มเบิดแล้วนะเฮ้ย
อีซีใช่
โอ้ย อีซีสมัย
มันเริ่มเบิดเลยนะ
หาไป
ตั้งแต่ท่าเฮวพี่ ฮอดห้วยแดงพุ้น
ฝนตกซุมื้อมันเริ่มเบิด ต้องรอให้ฝนหยุดแล้วให้มันเอาอีกจักมื้อสองมื้อพุ้น
มันเริ่มอันนั้นเบิดแล้ว
เริ่มเบิดแล้ว ฝนตกซุมื้อ
ไปก็บ่ได้ ได้บ่ได้ บ่คือแต่กันของมันใหม่ๆ เนาะ มื้อสองมื้อนะ โอ้ย ซ้ำสิเอาเฮ็ดนะ
คิดฮอดทางกลับบ้านเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย มันสิอัน
เขาเอิ้นว่าหยังก็ ไฮ่นาดำนาก็บ่ปาน
โอ้ย
นอนตื่นมาหีฟูอีห่าเฒ่ามึงเอ้ย
บ่แม่นมันหลักตั้งแต่
เฒ่าฮอดแต่หีฟู
อีหลีบ่เฮ้ย
มันว่ามันเองนะได้เธอ
สิกินกูเลย
มันไม่พอมึงนะ ผมพูดดู สิบก็บ่ได้ สิบก็บ่ได้ สิบก็บ่ได้พูด เบิ่งมันนะ
โอ้ย
โอ้ย
นางบ่ได้เทสเด้อเฮ้ย ซุมื้อน่ะ จะว่านางลอยกินผู้ชาย จะว่านางลุกบ่จัก
เนี่ยมึง ไม่ตีตีจนกูตัวแตกตัวแตกนะมึง
เดี๋ยวห้องก่อน อุบาทว์ไปหา
เฮ้ย คันกินแฮงแสดงว่ามันเน่า กินแฮงแสดงว่ามันเน่า
จนหื่นฮอดคอ
ตดฉันบ่ได้เหม็นนะเธอ อย่ามาว่าไป
หูรูดมันหลวมเลยเนาะ มันสิเหม็น มันออกเต็มที่แล้วฟึดออกบาดเดียวแล้ว ใส่งานดุหลาย ไม่สวยแต่ไม่ว่าง ตั๋วสีเล็กน้อยไปทั่วไปทีบ
ว้าวว้าย เราเฮ็ดบาปฉัน มีแต่เด็กน้อยมาตั๋วสีฉัน
ดีว่าตาย
ว่า
ได้บุญได้กุศล ก็เฮ็ดบุญกับกันกระเทยเฒ่า
เออ เขาให้บุญให้กุศลมานั่นนะ
เธอได้
เขาสงสารวะ
เธอกันเขาก็เฮ็ดบุญนำอยู่บ่
ต้องไปถามน้องทำได้
มาตั๋วแต่เงินกู
แสดงว่าบ่งาม
<laughs> เสียเงินน่ะได้อยู่บ่
โอ้เสียแต่บัตรเติมเงินให้เขานะ เขามาว่าดี
ให้บัตรเขาก็เครียด
เออ เฮ้ย เนาะ เงินสดพุ่น
เออ ดีนะบ่เซ็นเช็คพุ้น
ส่วนเงินสดแบบก็ต่างหาก
บ่
เออ ส่วนบัตรเติมเงินก็ต่างหาก
เออ บัตร
เขามาบ่ได้ก็โอนให้เขานะคะ
โอ้ย บัตรเติมเงินนี่ก็เดือนหนึ่งก็สิหลายตังค์เด้อเฮ้ย
เอาเบอร์มาจ้า
ถ้ายังเดือนละเป็น 2-3 พันพุ้น
เติมทางแอปได้ เอาเบอร์มาจะ
บ่
อยากเห็นกูเมื่อคืนนี้นะ
เพื่อสิได้ บ่ได้น้อยนะคะ เดือนละ 50,000 พุ้นนะคะเธอ
อ่ะ บ่เติมทางแอปบ่
10,000 บ่เติมนะคะ
เอานางมีแอป เฮาน่ะบ่ได้มี เออ เพิ่นน่ะบ่
นางบ่ได้ย่างไปซื้อคือเฮาได้
มึงน่ะว่าผิดเฮาก็
เอา เออ ยังเลย
เติมเทื่อละแสน
พูดละ
อันสูสิดอดต่อติ
เธอ
อันนี้อิ่มเลยนะ
อ่ะ บ่นอนอิ่มก็นอนต่อจ้ะ สวยๆ จังเมื่อให้มันอันนี้ ให้ดินมันแห้ง ถ้ากินต้มไก่สีก่อน
แห้งตาย เดี๋ยวพายุมาอีกนั่น
มันมา 12 มื้อเดียว แม่นติ มื้อนี้ 13 แล้ว
มามื้อเดียว จะเบิดแล้ว
มาวันที่ 12
หมอฮูฮานั่งอยู่นี่นี่
อุตุบ่คะ
ไม่ อันนั้นนะกรมอุตุ อันนี้นะกรมอีหยังเฮ้ย อันนั้นไอ้กรมอุตุแล้ว อันนี้กรมอีหยัง
เอ้า ก็ยังว่าหมอฮูฮา บ้านเฮาบ่ได้เอิ้นกรมอุตุนะคะ หมอฮูฮา
แล้วก็
หมอฮูฮา
หมอฮูฮา
บ่แม่นหมอหาฮูนะ
หมอฮูหาบ่
เออ หมอฮูฮาก็ที่เขาอันทำนายทายทักกันดี บ้านเฮาเอิ้นหมอฮูฮา
อ๋อ
จ้ะ
เออ
เออ เพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นเกิดทันเฮ้ย สมัยเขาทาย
มันสิฮู้จักหยัง
เออ
หมอฮูฮา
เออ
หมอฮูฮา
สมัยก่อน
สมัยก่อนเด้ เขาว่ากันหมอฮูฮาได้นี่
แต่แม่เธอเป็นคนสมัยก่อน
โอ้ย ได้สิสมัยใหม่คือแม่เธอเฮ้ย
ว่าแต่แม่เด้อเฮ้ย ลูกก็สมัยเก่าคือกันแหละ 45 แล้ว บ่แม่น 48 เว้าผิด
47
แต่นางก็ยังสวยเด้อพี่น้องเอ้ย อายุ 47 ยังแจ๋วอยู่จ้า ไม่สวยแต่ไม่ว่า
สิอยู่ไปอีกจักปีค่ะ สิไป
เจ้าอีก 45 บ่
โอ้ย ฉันบ่ได้เงินอันเธอจะบ่ได้ไปง่ายๆเด้อค่ะ
บ่ได้เงินยูทูบบ่ไปค่ะ
โอ้
บ่ยอมไปนะคะ
โอ้ จักหน่อยก็ได้รหัสฟินแหละ สิเลี้ยงหยัง บ่าวมิงก็ยังได้แล้ว มิงก็สิล้มงัวพุ้น
โอ้ย ให้มันได้ก่อนแน่
บ่
ฉันก็สิล้มคือกันแหละ
มันได้ย้อนไผนะ จิตสำนึกมีอยู่บ่
นี่
บ่
ป่า
ไม่ใช่สิดีนะ
มันมีจิตสำนึก
เฮ้ย เงินล็อตแรกออก อะหยังก็ค่างัวก็บ่พอ สิล้มงัวเลี้ยง
จิตสำนึกก็บ่มีนะ ก็มาถ่าเงินยูทูบซะอีก
อ๋อ นางน่ะบ่ได้ถ่าเงินเจ้าของเว้ย นางถ่าเงินอัมมาลา
เอ้า ก็นางอัมมาลาเป็นคนเว้าเอง
บ่
คลิปแรกลงไปแล้ว ในคลิปนางก็มี
นางมีส่วนกำหนด คันเกินกำหนดนาง นางเสียหาย
นางว่า
เออ
ได้ กูบ่เอาหลายดอก กูว่า
เออ
อ่ะ กูเอา 100,000 เพิ่นว่า คันเหลืออัน
บ่คะ
อ้าว เธอเป็นคนเว้าเองเนาะ
เออ คันเหลือเป็นเงินเธอเบิด
เพิ่นว่า
เติมไปตั้งมันเทื่อละแสนสองแสนพุ่น
เพื่อสิโหลดได้
ก็คือจะขอไปเอาไปตรงกุ้งนี่เติมนะ เนาะเธอ
มื้อละ 3-4 บาทคือกันได้ครับ ก็ได้เนาะ เดือนหนึ่งก็ 3,000
มื้อละ 3-4 บาทพุ้นเด้อ
เน็ตแพงพี่น้องเอ้ย มี FC บางคนก็ว่า ก็สมัครแพ็กเกจแล้วก็ดาต้า สมัครไอ้ มันบ่ได้ มันได้ส่ำนี้ บ่ มัน
ได้
ได้ส่ำนี้
สมัครรายเดือนให้มันให้
ให้น้อย
ให้น้อย
มันให้อายุวันซื่อๆ แต่ปริมาณเมกะไบต์มันให้น้อย บ่ได้มีกิกะไบต์ มีแต่เมกะไบต์
สัญญาณมันช้า ลงตั้งแต่เช้ายันเที่ยงพุ้นเขาจังได้ค่ะ ไม่เอา
มันบ่คือของไทยแหละพี่น้อง สิอินเทอร์เน็ตน่ะบ่คือไทย ไทยมันยังมีสิทธิ์เลือกว่า ไอ้
เอาแบบใด
สิเอาแบบใด โปรโมชั่นอีหยัง แล้วก็สำหรับไอ้ยูทูบ เบิ่งยูทูบ เบิ่งไลน์ทีวี เบิ่งหยัง แต่ลาวนี่บ่มี คือเน็ตคือเน็ตโลด เติม 10,000 กีบ 40 บาทนี่ก็สมัครได้แค่ 5,000 เมกะไบต์ 2 มื้อ 3 มื้อ หรือว่า 6,000 เมกะไบต์ 2 มื้อ ถ้ารายเดือนก็สิมี 8,000 เมกะไบต์
บ่แม่น
บ่เคยเจอกิกะไบต์จักเทื่อ
สำหรับคนเฮ็ดยูทูบครับ มื้อหนึ่งลงจักคลิปกับมื้อนั้นลง
คลิปละบาท คลิปละบาท บางคลิปก็
คลิปละ 2 บาทจ้ะ
เออ แม่น
บางเทื่อเพิ่นแฮงนี่ก็ได้ดอกบาทหนึ่งคลิปหนึ่ง
แม่น
บางเทื่อเพิ่นบ่แฮงก็ 3 บาทยังบ่ได้นะคะ
มันสะดุดเด้
โอ้ กลับไปกลับมาอยู่หั่นแหละ
ระบบสัญญาณก็ไปบ่ทั่วถึง
โหลดสิแล้วบ่เด้งกลับคืนมาอีก โหลดใกล้สิแล้วเด้งกลับคืนมาอีก
เอาคันสัญญาณหน่อยมันเด้งได้
อีดอกตั้งหินที่โอ้ยะ
เอาเฮ้ยฟู อ่ะ บ่แม่นอีห่านี่อยากกินอีอัมมาลาบ่นี่เฮ้ย อยู่ที่ก็ขึ้นนั่ง
ว่ามากูเหิน ว่ามากูเหินโลด
อยู่ดีๆก็ขึ้นนั่ง โอ้ย
ว่ามากูเหินโลด เป็นอะไร
ตีมที่ตบอันบักอันพุ่นนี่พ่อใหญ่ยูทูบพุ่น
เอาตบไม่หยัง
สัญญาณมันดึงมาซ่า
เห็นบ่
เออ
บ่ได้โทษ โทษเสาบ่เฮ้ย
โอ้ย
เอาจังหน่อยอัมมาลาก็ซื้อเสามาตั้งข้างเฮือนแล้วบ่ยากดอก
อีตาวอีเมียกูยะ
เอาสู่
ฟูโดแม่น
สับแขนเด้อเฮ้ย มันสิแย่มึงนั่น เพราะอะไรซอกก็สิติดเหลืองก็บ่กล้าถ่ายดอกสู เสร็จจากการเป็นสุลอยกินกันบ่สู เออ เออ นางน่ะตื่นมาละอยากโลดเนาะ สิไปนั่งนี่คำบอลโห แขนน้องทำยังอายนะจ๊ะ
บ้าอีหลีบ่
เออ
อุ้ย
ถามบักเจ บักเจมันเห็นแล้ว
หลงผิดติสัน
ว่าไป โอ้ย ไปหาจกหาแหย่มา
อ้าว เจ้าภาพตื่นแล้วติเฮ้ย
เป็นอะไรคะ
เจ้าของบ้านตื่นแล้วจ้ะ
ลำบากเดียวยังนี่เด็กมัว
เอานอนต่ออีกแล้วบ่เฮ้ย วันอะไร
บ่เมือบ่
แน่
สุดแต่ตั้งนาฬิกาปลุกตี 5 นาฬิกาน่ะก็ปลุกโพดปลุกโพแล้วบ่ได้ดับ ได้ปลุกยาวยาว
ความคืนสิพากันกลับตี 5
จักนาฬิกามันปลุกตี 5 แต่ไหนแต่ไรแล้ว
เฒ่านี่ก็ปลุกเวลาเดียว
สี่คือสามเครื่องพวกคนนะ
ฉันบ่เคยตั้งนาฬิกาปลุก
บ่เคยกัน ฉันก็ตื่นเวลานั้น
ตั้งไว้แต่โดนแล้ว มันก็บ่ได้นะ
ปลุกตี 5 นะก็เคยลุกตี 5 อยู่บ่คะ
ตี 4 ค่ะ
อ้าว
ก่อนนาฬิกาอีก
ลุกมาเฮ็ดหยัง
ไม่ค่ะ
จะตื่นมาลงของฉันนะ
เนาะ กูก็ว่าอยู่ ลุกมาปิดแล้วก็นอนใหม่ ตื่นมายังตี 5 6 โมงยังบ่เลย
บ่ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯเด้อเฮ้ย ไอ้นาฬิกาปลุกแล้วค่ำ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 แล้วปิด ไอ้เลื่อน 10 นาทีก็เอา 5 นาทีก็เอานะ
ต้องมือค่ำค่ำไปก็บอก
เออ เลื่อน 5 นาทีก็เอา 10 นาทีก็เอา
อ่ะ เธอเคยบ่ อันแบบว่า บางเทื่อแบบว่า เฮาอยากหลับอยากหลับนะ ฝันแบบว่า ได้ลุกไปอาบน้ำแล้ว โอ้
บ่เคย เคยเจอแต่ว่าเป็นบ้านอนแล้วทั้งหลับทั้งตื่นเลย ตื่นมาแล้วอาบน้ำสิไปเฮ็ดงานน่ะ แต่ว่าจับนาฬิกาเบิ่งนั่น ไอ้เฮ็ดงานกลางคืนน่ะนะเฮ้ย 6 โมงเช้านั่น 6 โมงเช้าเข้าใจว่า 6 โมงแลงนั่น อ้าย คือมืดละสู โอ้ย มืดแล้ว ตาย ตาย เฮ็ดงานบ่ทันแล้ว ตื่นไปอาบน้ำแต่งตกแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว บัดจับโทรศัพท์สิไปเฮ็ดงานเลย
เกลียดเนาะ
ไอ้ 6 โมงเช้า
เกลียดนาฬิกา
เออนะ เป็นอยู่แบบนั้นนั่น แล้วก็มานั่งหัวขวัญเจ้าของได้บัดนี้
แต่เข้าไปเฮ็ดงานน่ะเกลียด เกลียด เกลียดนาฬิกาปลุกนะ คันบ่ปลุกบ่ได้ มันบ่ได้ว่ามันอยากเลยเวลาอีกซั่นดิ
อ่ะพี่น้องก็สักกะสิลาก็เด้อจ้า นี่มาเบิ่งสามสาวหน้าเป๊ะจ้า ขอฝากบรรยากาศสวัสดีนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ้าพี่น้อง เออ บ่ต้องเสริมเติมแต่ง นางมั่นใจว่านางหน้าสวย นางตื่นมาหน้านางเป๊ะเลยอำมาลานะ
ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ย หมู่มานอนเฮือนนำกับเจซีก็แยกออกไปนอนอยู่ห้องผู้เดียวเพิ่นว่า
บ่แม่นเอาผู้ชายมานอนบ่
โอ้ย
หรือว่าย้านอำมาลาข่มขืนบ่ ส่ำแขนน้องทำนั่น
เอาผู้ชายมานอนนำ มึงเบิ่งสภาพกูตอนนี้
สวัสดีจ้า พี่น้อง สบายดีจ้า
สวัสดีจ้า